นอน นอนธรรมดาโลกไม่จำ โอ้ยเนาะ ไปนอนทับน้องแบ้ โอ้ย แบ้เอ้ย กะติ๊กติ๊กอยู่บาดนี้ ตาย ขี้ตาย ขี้แตกตาย เอ้า เอ้า โอ้ย ออกไป ออกไป ทับน้องมัน โอ้ยเนาะ เอ้า เออ ดูแลกัน ทำความสะอาดกัน อ้าว ข้างหลังก็เป็นแปลกๆ เอ้า พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งคักเด้อพี่น้อง ตาดีมีรางวัลเด้อ ตาดีมีรางวัลเด้อจ้า 16 กุมภา <laughs> เบิ่งว่าเบิ่งมันอันนี้บ่ได้แล้วเนาะ จอม ไป ชัดเจนแล้ว แต่ตาไผตามันนะพี่น้อง อ้าว สะอาดสะอ้านแล้ว ไอ้หญิงแบ้ อ้าว ลืมดูพี่ตัง พี่ตัง พี่พารวยเข้ามาหรือยังตัง อ้าว เออ เปลี่ยนกันทำความสะอาด พรุ่งนี้อาบน้ำกันนะจ๊ะเด็กๆ เห็นบ่ พรุ่งนี้อาบน้ำกันนะจ๊ะ เนาะ มันบ่นี่พี่น้อง เอานี่มาเนาะ โอ้ย เนาะ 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 เออ ฮักกันคักเนาะ มาสู่ เวลากินน่ะนะ เวลาได้ของกินน่ะนะ บ่ให้เข้าใกล้กัน ว่ามันสิกัดกันคัก บ่น่าเชื่อเลยเนาะ โอ้ย ฟินคัก <laughs> ฟินคัก เออ ไป ฟินคักคัก งั้นบ่แบ้ โอ้ย น้ำลายเปียกหมดแล้วเนาะ <laughs> เออ เปียกหมดละ ทั่วหมด เอา ฟินแฮง เอ้ย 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 ทำความสะอาด บ่ทันเป็นบ่าวอยู่พี่น้อง เป็นบ่าวแล้วก็ต้องไปเช็ดมันน่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ว่าติดเนาะ หาไลฟ์จอบไลฟ์ก็บ่ค่อยนี่ ไลฟ์ก็บ่ได้โดน มาอีกพี่น้องเอ้ย หาเก็บลงเก็บเหรียญ เก็บเวลาว่าเก็บยาก เก็บเหรียญยังเก็บยากคักบัดนี้ อ่ะ คลิปนี้แค่นี้แหละพี่น้อง เอาสั้นๆ ปุ๊ดปุ๊ด จุดปุ๊ดจุดปุ๊ดนี่แหละพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ